AI อีก 1,500 ปี ข้างหน้า มัน AI ก็จะ ยึดครองกันเองก็จะสู้กันเองพอสู้กันเหลือกลุ่มสุดท้ายก็มาฆ่ามนุษย์ แล้วตอนนั้นมนุษย์ก็สู้กันเองตอนนั้นคือถึงยุควิสัญญีพอสู้กันเสร็จปุ๊บสึนามิก็จะล้างโลกจากนั้นภัยธรรมชาติก็จะล้างโลกเราเข้าสู่ยุคพระศรีอารย์ อะไรพูดต่อ
ครับ ก็แสดงว่า AI
แล้วที่ว่าสึนามิล้างโลกนี่เกิดจาก
เกิดจากภัยธรรมชาติอุกกาบาตก็มาทุกอย่างมาหมดภูเขาไฟระเบิดอุกกาบาตมาฟ้าผ่า คลื่นสึนามิแล้วก็สี่เหลี่ยมเบอร์มิวดามาหมดเลย หลุมดำระเบิด แล้วก็พระอาทิตย์แตกกระจาย ดาวแตก แล้วก็จากนั้นก็ แบบโลกระเบิดไปเลยอ่ะชั้นบรรยากาศของโลกแตก ตูมเรียบร้อยหายหมดเลย
อีกนานไหมครับ อุกกาบาตชนโลกเหมือนสมัยไดโนเสาร์
อีกนานไหม
อีก 1,500 ปี
อะ
ก็อีกนานไง
สมัยไดโนเสาร์
ใช่
มันเราก็ไม่อยู่ทันตรงนั้นไง
ใช่เราไม่อยู่แล้วเราตายก่อนร้อยชาติแล้ว
เรา มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราไง ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่เรื่องของเราเพราะเราก็อยู่แค่ชีวิตเนี้ยเราแค่เอาแค่ชีวิตนี้ให้รอดก็พอ
แล้วไปเกิดไหมไปเกิดไหมแล้วคนไม่มีบุญอ่ะ
ฮะ
ถ้าคน
ไม่ถ้าคนที่มีบุญขึ้นสวรรค์ได้ก็สามารถลงแล้วก็ขึ้นสวรรค์ได้แต่ถ้าคนที่ทำบุญกลางๆก็จะไปเกิดในยุคพระศรีอานแต่ทำอะไรไม่ได้ถ้าเด็กอยู่ในยุคพระศรีอานก็สามารถขึ้นบนได้
ถ้าไม่ทำบุญอ่ะ ทำบาปเยอะ
ก็ตกนรกไปตลอดไม่มีสิทธิ์จะขึ้นไปต่อไป
ไม่แต่ว่าต้องไปเกิดในยุคนั้นแม่ยุค
ไม่เกิดแล้ว
ไม่ใช่
ตกนรกไปเลย
ไปเกิดในยุควิสัญญีอ่ะ
ไม่ ไปเกิดในยุควิสัญญีโลกตกนรกไปเลย
ถูกล้าง
ไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาตลอดกาล
โลก สิ้นสุดมนุษยชาติ
คือ AI ก็คือพวกเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ใช่ไหม
แล้วก็มีแผน แล้วตอนนั้นก็แบบ
อ๋อเป็นคือ AI คือหุ่นยนต์
เก่งขึ้น แล้ว AI มันก็เริ่มมีความคิดของตัวเอง
อ๋อแล้ว AI จะทำร้ายมนุษย์ใช่ไหม
ว่าไปอันนี้ก็เหมือนหนัง ใช่มีอะไรจะพูดต่อไหม
เยอะแยะเลย <laughs> แล้วเราเนี่ยถ้าคือ AI พวกเนี้ยมันก็ยังอยู่อีกไกลไงแต่ว่าตอนเนี้ยเราอะอยากจะบอกว่า ชีวิตที่เราเหลืออยู่เนี่ยเราจะทำไงให้ได้บุญเยอะๆอะฮะบุญไหนเยอะ
เอาก็นั่งสมาธิสวดมนต์ใครๆก็รู้เด็กอนุบาลก็รู้แล้วก็รู้ไว้เหรอ
ๆอ๋อนะ รู้ <laughs> ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะก็ถามอาจารย์น้องไนท์นี่แหละให้ความรู้คือนั่งสมาธิแล้วก็เจริญวิปัสสนาไปเนาะเป็นบุญที่ใหญ่ถูกไหม
น่ารัก โอ้
นะครับ มีใครจะถามเลยไหม ผมเข้าใจเนาะครับ ก็แล้วถ้าอย่างเงี้ยน้องไนท์ครับเราถ้าพวกเราเนี่ยอยากจะแบบถ้าจะเชื่อมจิตต่อไปใครภาคหน้าเนี่ยน้องไนท์เป็นคนกำหนดใช่ไหม แล้วถ้าเชื่อมจิตแล้วระหว่างเชื่อมจิตเนี่ยกับเชื่อมจิตออนไลน์เนี่ยมันต่างกันไหม ไม่ต่าง เดี๋ยว อาก็มีคำถามเยอะ
ไม่ต่าง
ไม่ต่างกันครับบางคนมาไม่ได้ไงแต่ว่าถ้าบางคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ฝากถามว่าเขาว่าอยากจะรับการจิตจากน้องไนท์เนี่ยก็รอนะรอให้น้องไนท์อ่ะเปิดอีกทีนึงใช่ไหมเปิดออนไลน์แต่ว่าพอเปิดออนไลน์เนี่ยตรงไหนไม่ไปจิ้มหน้าผากเขาไงเพราะมันอยู่ไกลไงแต่ว่าอยู่น้องไนท์จิ้มหน้าผากคนทั่วไปได้มากมายเลยเนี่ย
ไม่นะ จิ้มนะ ผักธรรมดา ก็คือสามารถทำให้คนแบบทำให้เร็วขึ้นแต่ออนไลน์ก็เหมือนกันแต่ถ้าจะไม่ได้ไปแตะอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาอาจจะขึ้นด้วยตัวของเขาเอง
อ๋อคือตัวเขาเองครับ แล้วถ้าวันเนี้ยที่น้องไนท์น่ะที่บางทีน้องไนท์จะจิ้มบางคนน้องไนท์ไม่จิ้มบางคนเนี่ยเป็นเพราะอะไรฮะ
ยังไงไม่ทัน
เอาไม่ทัน
เร็วเกิน
มันเยอะเกินตอนแรกบอกว่าอาจารย์บอกนะว่าจะมา120เนี่ย แล้ว คนที่ไม่ได้ถูกน้องไนท์จิ้มหน้าผากเขาก็น้อยใจว่าน้องไนท์อ่ะเหมือนว่าไม่ทำให้เขาอ่ะ
ไม่เขาก็สามารถไปต่อด้วยตัวเองได้
อ๋อไปต่อด้วยตัวเองได้คือนับจากวันนี้ไปเดี๋ยวเรากลับไปนะทุกคนอ่ะจะไปทำสมาธิต่อได้ไหม
ใช่
หลังจากที่วันนี้ทุกคนได้เชื่อหมดไหม
แต่ว่า ได้เชื่อไม่หมดมีคนเชื่อไม่ได้หลายคนเลยแต่ตอนนั้นไม่อยากเอ่ยชื่อ
หลายคน ไม่เป็นไรคือหลายคน คนที่เชื่อไม่ได้เป็นเพราะอะไรฮะ
คนที่เชื่อไม่ได้เพราะอะไรนะ
เป็นเพราะอะไร
สติไม่นิ่งข่มจิต
อ๋อสติไม่นิ่ง
ไม่ปล่อยวาง
ไม่ปล่อยวาง อ๋อ
Yes
แล้วเราจะทำไงเขาปล่อยวางได้ฮะแนะนำหน่อย
แล้วตั้งสมาธิได้แล้วนะ ยานหนึ่ง
อ๋อใคร
นะ
เหรอ
ยาน
ยาหนึ่งแล้วเหรออ๋อ